บางคนนะเขา เขายังไม่รู้เลยว่าสวนเนี่ยเราเป็นเจ้าของ
อือฮึ
สวนนี้นะ เราเป็นเจ้าของ เราขายเหมาเขาไปคนที่พร้าวเนี่ยมาเหมาเหมาไป แล้วเขามาหาคนงานแถวพร้าวบ้าง แถวช่อแลบ้างแถวภูดินบ้างมาเก็บมาเก็บของเราเนี่ย มาเก็บลำไยโอ้ลำไยสวนลุงนะมันมันแก่นมันใหญ่ปะเลอะปะเตอแก่นเป๊ะๆล่นก็บล่นแก่นเต้ากันหมด เปิ้นใจสูตรไอ้หยัง
อืม
แล้วก็เราก็มา ขี่มอเตอร์ไซค์ใส่หมวก หุ้มทำงานอยู่ทำงานอยู่ในสวนอีกสวนหนึ่ง
ครับ
ไอ้พอเลี้ยงมามันก็ถามเนาะ ไอ้ไอ้ลูกน้องมันนะแต่ละคนเขาก็มีสวน สวนน้อยเล็กสวนน้อยไม่ว่านะเป็นญาติพี่น้องบ้างเขาใช้สูตรอะไรทำไมมันลูกมันเป็นอย่างนี้
ครับ
แต่เขาไม่รู้จักเราเราก็คุยเขาคุยไปคุยมาเขาเขาเก็บอยู่ เขาก็ไม่รู้ว่าเราเป็นใคร เขาก็ไม่รู้ว่าเราเราเป็นเจ้าของเขาก็ไม่ถาม แล้วก็ไปเก็บลำไยเข้ามา ประมาณเนี้ย เก็บมากองบอกว่าลุงจะไปทำไม มันจะขอหน่อยจะไปฝาก จะไปฝากเพื่อนจะไปฝาก ผู้ใหญ่เขา บอกลุงอย่าไปออกไปเยอะนะของเขานะ ไอ้คนซื้อเนี่ยมันขี้เดียวจะตายหมด อ่าเออไม่เป็นไรก็กองแล้วก็นั่งคุย เขาก็ถามลุงทำไมมันแก่นใหญ่อย่างเงี้ยเขาเอาอะไรมาใส่นะเนี่ย เขาก็ไม่รู้ว่าเราเขาถามเจ้าของมันนี่แหละแต่เขาไม่รู้ว่าเราเป็นเจ้าของไง
อืม
ไม่รู้เขาเอาอะไรมาใส่มันมันดูมันใหญ่อย่างนี้นะ ถ้าบ้านหนูได้อย่างนี้ก็ดีแล้วก็คุยเขาไปเตะเปื่อยไปก็ พอดีคนซื้อมันมา เนี่ยไอ้พวกเด็กๆเนี่ยมึงจะถามเขาก็ถามทีเนี่ยเจ้าของมันน่ะเขาอะไรใส่ตายหาแตกกันตู้มเลย
<laughs> มาถึงบางอ้อแบบพ่อเป็นเจ้าของสวน